สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel น่าเบื่อนะครับ ทาง Lady พรทิพย์เนี่ยเพิ่งเข้าไปอ่าน มีความรู้สึกว่าการโพสต์การใช้สมองในการกระบวนการความคิด หรือเรากลั่นกรองไปแล้วเนี่ยเวลามันออกสู่สาธารณชนเนี่ย แอดดิวว่าเขาน่าจะเข้าใจตัวเองนะแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของสิ่งที่เขาสื่อออกไป สิ่งที่เขาสื่อออกไปเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นคำที่หยาบแล้วก็ คือเอาตรงๆเลย คือพูดไม่เพราะเลยอะ พิมพ์ยังไงให้มันแบบดูแย่ขนาดเนี้ยนะครับ อีผู้เป็นกลางอีผู้ประเสริฐตรัสรู้และปรินิพพานคำพูดมากมายความหมายคือแค่ไม่กีดกันลูกกับพ่อก็จบ ไม่ต้องมาไล่ให้มันยาว คนปกติเขามีสมองได้ นะครับอ๋อเขามีสมองอยู่แล้ว มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ชอบเปลี่ยนดำเป็นขาวเออแล้วคุณจะทำ เพจแบบ dark dark ทำไมอ่ะ ก็ที่เข้าไปดูก็มีแต่คุณด่าเขา จริงไหมล่ะ หรือจะบอกว่าเพจฉันเป็นนางฟ้าไม่เคยด่าใครไม่เคยว่าใคร ไม่จริงมั้งนะครับไปดูก่อน นะที่บอกว่าชอบเปลี่ยนดำเป็นขาวเนี่ย คือช่องของคุณเนี่ยขาวใช่ไหมครับสะอาด ว่าสั้น คือบอกให้พวกเราอ่ะพวกมันนะครับ เรียกเขาว่ามันไม่ได้นะ อย่าไปเรียกใครว่ามันนะครับจริงๆเราให้เกียรติเขาเขาก็จะให้เกียรติเราแต่ถ้าเขาไม่ให้เกียรติเราเมื่อไหร่เราค่อยเรียกมัน <laughs> นะครับ นะบอกให้พวกมันรับโทรศัพท์ตอนพ่อเขาโทรหาลูกนั่นแหละนะแค่นั้นจบ คือมันยากเย็นขนาด เนี้ยแอดคงไม่ออกมาพูดหรอกว่าพยายามติดต่อแพรวๆนะมันเป็นเรื่องระหว่างพ่อกับแม่ไม่ใช่บุคคลที่สาม แพรวก็รับหน่อยนะโทรไปหาแพรวๆคุยกันให้เป็นกิจลักษณะจะมีผัวใหม่จะมีใครใหม่ไม่ต้องสนใจแล้วสนใจแค่ว่า เราเนี่ยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นเป็นพ่อของลูกศักดิ์ศรีความเป็นพ่อเนี่ยทำได้แค่การขับรถตู้ไปหาหรือพาทุกคนลงไปหน้าบ้านอย่างเงี้ยหรอมันไม่ใช่นะครับมันต้องมีการแบบเจรจากับคนเป็นแม่เลยแล้วคุยเลยแล้วเด็ดขาดถ้าไม่เด็ดขาดก็บุกนะครับพาคนอื่นเข้ามาเพื่อที่จะมาเจรจาและคุยกัน ลูกนะครับคือสิ่งที่เป็นสมบัติล้ำค่าในชีวิต ลูกทั้งคนเลือดเนื้อเชื้อไขของคุณนะบิ๊ก แอดยูไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่ว่าพยายามเตือนสติกับคนที่ทำเพจบางคน บางคนนะครับ เอ่อนะแล้วก็กล่าว บอกให้พวกมันรับโทรศัพท์ตอนพ่อเขาโทรหาลูกแค่นั้นจบและความเกลียดชังแตกแยกที่เกิดขึ้นพวกมึงสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้นกูไม่ได้ไปช่วยสร้างก็เพราะกูอยู่เมืองนอกเนี่ยแหละ ครับ เลยสอนเรื่องมารยาทการไปบ้านคนอื่นว่าต้องติดต่อบอกเขาก่อนไม่ใช่เสลอไปยืนอยู่หน้าบ้านเขาแบบไม่ได้นัดหมายนะฮะจริงๆการโทรดีที่สุดโทรไปปรึกษากันโทรไปพูดคุยกันใน มุมของพ่อแม่ของลูกทั้งสอง นะครับถ้าเป็นแอดดิวเนี่ย เข้าใจอยู่นะว่าเลิกกันแล้วเนี่ย แม้กระทั่งมองหน้ายังมองไม่ติดเลย เรายังไม่อยากจะมองหน้ากันเลยไม่ใช่ว่าเราเกลียดนะแต่ มันมีความทรงจำบางอย่างที่แวบเข้ามาเวลาเรามองหน้ากัน เราเคยผ่านอุปสรรคผ่านเรื่องร้ายๆผ่านเรื่องดีๆเราเคยหัวเราะกันเราเคยอยู่ด้วยกันอันนี้แอดดิวไม่รู้หรอกว่าเขาสนิทกันขนาดไหนเขารักกันมากขนาดไหนในครั้งก่อน เขามีมุมมองที่จะ มีสตอรี่บ้างในบางครั้งเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากน้อยขนาดไหนอันนี้แอดดิวไม่ขอสรุปไม่ขอตัดสิน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของปัจจุบันนะครับปัจจุบันที่ เราเราต้องรู้เลยนะว่าเขากำลังทำอะไรแล้วเหตุผลที่เขาทำมันถูกต้องหรือเปล่าอันนี้เราค่อยมาแก้ไขกัน นะครับ อ่าก็ต่อต่อนะต่อก็คือความเกลียดชังแตกแยกที่เกิดขึ้นพวกมึงสร้างขึ้นมาเองจ้ะ กูไม่ได้ไปช่วยสร้าง ก็เพราะว่ากูอยู่เมืองนอกเนี่ยแหละเลยสอนเรื่องมารยาทการบ้าน ไปบ้าง ว่าต้องติดต่อบอกเขาก่อนไม่ใช่เสลอไปยืนอยู่หน้าบ้านนะมันก็จะมีคนหนึ่งเข้ามาไงบอกว่าอีภูมิภาคอีปัญญาเลิศอีผู้ประเสริฐเลิศล้าน เลิศล้านพาลัย <laughs> อีสมองดีอีผู้ใหญ่นะอีผู้ใหญ่ดีใหญ่เข้าใจ คำว่าเอาใจเข้าหาคนบอเป็นผู้ใหญ่ไปอยู่ฮอตเมืองนอกแทนที่จะรู้จักบอกจะเตือนอันใดจะ ทำให้เขาได้เขาหากันได้แต่ละมือสร้างแต่ความแตกแยกเกลียดชังการที่เราเข้าไปเข้าบ่ต้อนรับอันนั้นมันก็ จังสิได้ว่าเขาเต็มปากวัตถุประสงค์กูมึงยังตีบ่แตก สิแตกแต่ย่าอันใดที่ มันพอทำได้ก็ทำทำก่อนไหม สิสอนให้ตะแข็งใส่กันความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่บ่มีปากขึ้นคนอื่นโง่คนอื่นปัญญาอ่อนจังแม่นมึงประเสริฐฉลาดเออนะเห็นไหม กดดัน <laughs> อยู่ในช่วงกดดันครับตอนนี้ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับต้องแก้ไขกันไป แต่สำหรับแอดดิวนะก็คือคุยเลย คุยให้เป็นกิจจลักษณะคุย ขอเชิญเข้าบ้าน อ่ะเชิญเลยครับเชิญเข้าบ้านค่ะเชิญเข้าบ้านนะคะอ่ะมามาคุยกันลูกมาเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมต้องไปทำอย่างนี้ทำไมต้องว่าแบบนี้ทำไมต้องอ่าทำอย่างนี้กับ เอฟ ซี เพราะว่าตัวเราเองเราเป็นอะไรกับ เอฟ ซี เราเป็นศิลปินและเราใช้ เอฟ ซี เป็นเครื่องมือหรือยังไงหรือทำไม เอฟ ซี ต้องมาด่าขนาดนี้แพรวพราวโดนด่ามากี่ปี จริงๆแพรวพราวเขาก็มีคนปกป้องมีคนดูแลนั่นก็คือครอบครัวของเขาที่เป็นครอบครัวที่แข็งแกร่งมาก นะครับ ทำไมต้องเสียลูกไปให้คุณทั้งที่คุณเอาลูกเป็นกระแสตลอด แล้วแฟนคลับก็มาลุมด่าฉันไม่อยากให้เกิดดราม่าอะรอลูกโตก่อนค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยไปคุยกันให้รู้เรื่องแต่แพรวๆก็ นะเป็นแม่เป็นเจ้าของเป็น เอ่อทุกๆอย่างให้กับลูกอะทำไมตอนคบกันเจอกันบ่อยรักกันทำไมเวลาเลิกกันไม่คุยให้เป็นกิจจลักษณะเข้าไปแล้วก็แบบเออฉันเป็นแม่นะ ฉันเข้าใจนะว่าเธอก็อยากได้ลูกเธอก็อยากจะเอาลูกไปเลี้ยงอ่าแต่เธอต้องทำสัญญากับฉันหนึ่งฉบับก็คือสัญญาร่างอะไรก็ได้ที่ประมาณว่าอ่ะ คือลูกต้องเรียนปะ ลูกต้องเรียนใช่ไหมครับแต่มาเจอลูกได้เฉพาะวันที่เธอคิดว่าเอาไปได้นั่นก็คือวันหยุด ทีนี้วันหยุดเนี่ยมันอาจจะตรงกับวันที่พ่อแม่ว่างหรืออาจจะตรงกับวันที่แพรวพราวแพรวกับซันเนาะเขาไปไหนไปด้วยกันตอนนี้ อาจจะไปเจอตอนที่เขาแบบอยากจะพาลูกไปเที่ยว บิ๊กก็ต้องเสียสละนะครับ บิ๊กก็ต้องเสียสละ นอกจากช่วงปิดเทอมยาวๆอย่างเงี้ยเออบิ๊กมาได้ บิ๊กเข้ามาเอาเลยเอามาเอาลูกไปเลยนะครับแล้วไม่ต้องไปวิตกจริตวิตกกังวลว่าเขาจะเอาลูกไปทำอะไรนะเพราะเขาไม่ได้ไปฆ่าลูกนะเขารักลูกเขา บิ๊กก็เป็นคนรักเด็กเหมือนสั้นนั่นแหละ นะครับเออโอเคนะก็ไม่มีอะไรจะเคลียร์ครับก็เป็นปัญหาของชาวเน็ตเป็นปัญหาของเรา เจ้าของเพจที่มีการไฟท์กันเกิดขึ้นแอดดิวก็แค่เล่าสู่กันฟังเนาะจริงๆไม่อยากว่าใครเลยอะ่ะเพราะว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองทุกคนอยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนู้นอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งสุดท้ายท้ายสุดมันอยู่ที่พ่อแม่ นะครับคนอื่นไม่เกี่ยว จะเป็นป้าเป็นอะไรไม่เกี่ยวครับมันเป็นเรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องผัวเมียครับให้เขาเคลียร์กันเองจบนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ